อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทหราชมหันตาจะเยภาราเยจะปันติตาสเพมัจจุวสังยันติสเพมัจจุปรายนาติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสิริธรรมนิเทศเจ้าวาดวัดศรีนวลที่เคารพอย่างสูงยิ่ง คณะสงฆ์เถรานุเถระทุกทุกรูป ขอเจริญสุขเจริญพร มายังญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญกุศล ในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของญาติญาติของคุณพ่อสุพจน์ พืชสิงห์ผู้ที่วายชนไป ได้บำเพ็ญกุศล มาเป็นลำดับสองสามคืนที่ผ่านมา ลูกๆนั้นหลานได้ประมวลเอาบุญเอากุศล ส่งไปให้กับคุณพ่อ และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเพื่อที่จะให้บุญกุศลได้เพิ่มพูน ได้เต็มเปี่ยมก็มีการอาราธนาพระสงฆ์มาแสดงพระธรรมเทศนา หนึ่งกัน เพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญ เพราะสำคัญยังไง ทุกๆวันฝนไม่ตกแต่วันนี้ปรากฏว่าอากาศร้อน ก็กลับกลายเป็นเย็นนั่นก็ถือว่าเป็นบุญส่วนหนึ่ง เพราะนั้นลูกๆหลานๆของคุณพ่อสุพจน์พืชสิงห์นั้น ก็มี คุณเปิ้ลแล้วก็ มีคุณท็อปมีสามเณรท็อปที่เป็นลูกสาว แล้วก็ลูกชาย ตลอดทั้งลูกๆหลานๆของคุณพ่อมาทั้งใกล้แล้วก็มาทั้งไกล เพื่อที่จะมาส่งบุญส่งกุศล ในการบำเพ็ญกุศลนั้นท่านบอกว่ามีการบำรุงจิตของพระพุทธศาสนา การบำรุงจิตพระพุทธศาสนามีอยู่สามประการด้วยกันก็คือ ปหานกิจ ปหานกิจแล้วก็ภาวนากิจอนุรักษนากิจ นี่คือบำเพ็ญกุศลแต่ละครั้งแต่ละคราวก็จะมีการบำรุงจิตทางพระพุทธศาสนา เรียกว่าปหานกิจกำจัดชั่วออกไป ภาวนาจิตผลดีเข้ามาใส่ แล้วอนุรักษนากิจก็คือรักษาความดีเอาไว้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลวันนี้ ทำไมต้องมีการฟังพระธรรมเทศนา การฟังนี่คือคำสอน องค์สมเด็จพระชินวรท่านตรัสว่าเป็นการบรรเทามัวเมากามาเชิญท่านทั่วหน้าจงตั้งใจฟัง ท่านตรัสว่าอสุรังอสุกิงโพธิงเกิดเป็นชายหญิงต้องดูเรือนร่าง มันไม่สะอาดล้วนแต่เปื่อยพังเพราะนายแม่นางเหมือนกันทุกคน หมู่พาลาดอกหนาจึงหลงเฝ้าแต่พระองค์กังวลว่า จะหามรรคผลจากสังขารอันไม่ทานทนแต่เมธีชนท่านไม่อาลัย อุปมาสังขารก็เหมือนดังบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้ ไฟเกิดไฟแก่ไฟเจ็บไฟตายต้องรีบขนย้ายสมบัติเสบียง มันสร้างความดีตั้งแต่หนุ่มสาว อย่าหลงมัวเมารูปรสกลิ่นเสียงเมื่อยังมีแรงต้องรีบลำเลียง สะสมเสบียงเรื่องบุญเรื่องทาน จะปล่อยให้แก่ก็แย่กันใหญ่ ก็เพราะไฟนี้ละโยมฉันมันผานเผาเราอยู่ทุกวัน ถ้ารู้ไม่ทันเห็นจะสิ้นหนทาง อันความสวยถึงจะจัดเป็นทรัพย์ ก็เพียงสำหรับหาคู่เคียงข้าง ถ้าสิ้นความสวยเสน่ห์ก็สั่ง หากไม่รีบสร้างคุณงามความดี จะต้องระทวยเมื่อสวยเราโทมคนเคยนิยมเขาจะหน่ายหน้าหนี จะหันไปหาคุณงามความดีหรือก็ไม่มีไม่เคยทำมา จะหันไปหาใครเขาก็ไม่แลตกลงก็จะแก่อย่างอนาถา เพราะความประมาทในอาตมาที่สุดจะลาเขาก็จะมัดใส่โลงนิญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคุณพ่อ คุณพ่อสุพจน์พืชสิงห์ ผู้ที่วายชนไปนั้น ท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีโชคดียังไง คุณพ่อเกิดมาดีเพราะมีบุญ อยู่ดีอย่างมีคุณ แล้วก็ไปดีอย่างมีทุน ทำไมถึงว่าเกิดมาดีเพราะมีบุญ คุณพ่อได้อัตภาพเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้พบพระพุทธศาสนา นั่นถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีคนที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ได้เกิดมาง่ายๆผู้ใดได้เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ มนุษย์นี่เป็นผู้ประเสริฐ เพราะฉะนั้นคุณงามความดีของคุณพ่อได้สร้างสมเอาไว้ ครั้งยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ได้บำเพ็ญมาเป็นนิจ ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำทราบข่าวว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคุณค่าของคนนี่อยู่ที่ไหน คุณค่าของคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เนื้อหนัง ไม่เหมือนกับนานาสรรพสัตว์ทั้งหลาย พวกสรรพสัตว์ทั้งหลายเขามีเนื้อมีหนัง มีกระดูกมีเขามีงาเป็นคุณเป็นค่า น้ำก็ไม่ต้องอาบฟันก็ไม่ต้องแปรงแป้งก็ไม่ต้องทา หน้าก็ไม่ต้องผัดคิ้วก็ไม่ต้องเขียนจมูกก็ไม่ต้องเสริมเติมแต่งก็เป็นคุณเป็นค่า เหมือนนักปราชญ์ประพันธ์เอาไว้ว่า อันวัวควายตายเน่าได้เขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรีคนเราตาย เหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา เป็ดไก่วัวเนื้อตัวยังมีค่า เมื่อถึงคราวตายก็ขายได้ราคาเป็นสินค้ามีคนเขาต้องการ แต่คนเราตายกายเน่าเหม็นมองไม่เห็นเป็นแก่นสาร ยามมีชีวิตอยู่ก็รักกันคนนั้นก็ของฉัน คนนี้ก็ของแกแต่พอตายแหงแก่ไม่ใช่ของแกแล้วก็ไม่ใช่ของฉัน นี่คืออนิจจังทุกขังอนัตตา มันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ใคร มันเป็นแต่เพียงธาตุ ที่เราท่านทั้งหลายนั่งอยู่นี้ก็คือธาตุทั้งนั้นแหละเป็นธาตุทั้งสี่ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แล้วมันก็จะแปลสภาพไปตามสภาวะของมัน นี่คือสังขารเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาของสังขาร เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทในชีวิตให้รีบสร้างสมคุณงามความดีเอาไว้ สิ่งที่จะติดตามเราไปนั้นก็คือคุณงามความดีเท่านั้นแหละ เราจะมีรถสักกี่คันมีบ้านสักกี่หลังมีที่ดินสักกี่แปลง เราก็เอาไปไม่ได้สักอย่าง สิ่งที่จะติดตามตัวเราไปได้ก็คือบุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญกันอยู่นี้เป็นนิจ เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลนั้น ทุกๆคนทุกๆท่านก็เคยทำเคยสร้างมาแล้วแต่ว่ามากน้อยต่างกันเพราะฉะนั้นคุณค่าของชีวิตของคนเราอยู่ที่ความดี อยู่ที่การกระทำความดีเพราะฉะนั้นนักปราชญ์จึงบอกว่า ความดีนี่ทำไว้ถึงคราวตายจาก ก็มีคนอยากช่วยแบกช่วยหามหากทำชั่วตัวก็เลวทราม ถึงมีหน้าก็ต้องคว่ำมันหอยโข่งหอยแคลงดีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่าน การบุญสุนทานจงหมั่นแสวงถึงใครจะว่าก็อย่าระแวง ทั้งที่มืดที่แจ้งทำมันตลอดไปนี่เพราะฉะนั้นคุณค่าของคนเราอยู่ที่ความดีแต่คุณค่าของสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ที่เนื้ออยู่ที่หนังเพราะฉะนั้นคุณพ่อถือว่าโชคดี เป็นผู้ที่ได้สร้างสมคุณงามความดีเอาไว้ก่อนที่ท่านก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิต ท่านก็ท่านก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานสร้างพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ยากยิ่งผู้ที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อมีปณิธานตั้งจิตแน่วแน่ว่าจะสร้างพระไตรปิฎกให้สำเร็จ ในที่สุดคุณพ่อก็สร้างสำเร็จ พระไตรปิฎกนั้นก็มาถวายเรียบร้อยแล้วคุณพ่อก็ดีใจแล้ว ก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตพระไตรปิฎกก็ถวายเรียบร้อย เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่คุณพ่อได้ตั้งใจ กับลูกๆหลานๆตลอดทั้งญาติมิตรสหายลูกชายหรือลูกสาวแล้วก็ ผู้เป็นน้องชายของคุณพ่อก็คือพ่อสมพร ลูกหลานก็คือคุณเกลือวัน แล้วก็คุณแต๋ว ที่เป็นผู้ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างพระไตรปิฎกแล้วอีกหลายๆท่านหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณพ่อก็ตั้งจิตอธิษฐานเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ปลื้มปิติยินดีในบุญกุศลของคุณพ่อที่ท่านทั้งหลายได้เดินทางมาทั้งใกล้ทั้งไกลก็เพื่อที่จะมาประมวลเอาบุญเอากุศลส่งไปให้กับคุณพ่อนี่คือคุณพ่อเกิดมาดีเพราะมีบุญต่อไปอยู่ดีอย่างมีทุน คุณความดีของคุณพ่อสร้างเอาไว้นั่นแหละเป็นดีส่วนตนคือได้ถวายพระไตรเป็นร้อยเป็นพันพันปีผู้ใดได้สร้างพระไตรปิฎกแม้อักษรตัวเดียวก็ยังได้อานิสงส์นับอสงไขยไม่ได้ เพราะนั้นจึงคุณพ่อได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนี่คือสร้างความดีคุณค่าความดีให้แก่ตนแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม คุณพ่อได้ทราบข่าวว่าเป็นผู้ที่มีจิตเมตตากุศล ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงน้อง ได้สำเร็จเป็นข้าราชการแทบทุกคนได้ดับได้ดีทุกคน นั่นก็คือเป็นบุญส่วนหนึ่งคือบุญกุศลที่คุณพ่อได้ตั้งใจเอาไว้ก็สำเร็จทุกอย่าง แล้วคุณประโยชน์ก็เพื่อสังคมช่วยเหลืองานสังคม ไม่ว่าจะเป็นงานน้อยงานใหญ่ คุณพ่อเนี่ยก็เป็นผู้ที่สำคัญในหมู่บ้านแล้วก็เป็นผู้สำคัญในสังคม คุณค่าทุกสิ่งทุกอย่างของคุณพ่อได้สั่งสมมาก็คงจะ เป็นกุศลได้ส่งผลให้คุณพ่อไปถึง สัมปรายภพข้างหน้าที่จะเดินทางต่อไปได้นำเสบียงบุญ ได้นำเสบียงกุศล ไปไว้เป็นทุนแล้วนี่คือคุณพ่อผู้ที่ล่วงลับจากไปวันนี้คุณพ่อไม่มีเวลาที่จะกลับมาอีกแล้วนอกจากบุญกุศลได้สร้างเอาไว้เพื่อเป็นทุนไปในภพข้างหน้าเพราะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มากันเยอะๆวันนี้ก็ต้องอาศัย อาศัยความดีของผู้ตาย อาศัยน้ำใจของผู้อยู่อาศัยความกตัญญูของลูกๆหลานๆอาศัยความเสียสละของญาติมิตร นี่คืออาศัยความดีของผู้ตายก็คือคุณพ่อเนี่ยได้สร้างความดีเอาไว้ ถึงได้มีญาติมีพระสงฆ์สามเณรเยอะถ้าคนมีบุญนี่สังเกตได้เลยว่าจะมีพระเยอะๆแล้วจะมีญาติโยมเยอะๆนี่เป็นบุญของผู้ตายเพราะนั้นอาศัยความดีของผู้ตายอาศัยน้ำใจของผู้อยู่ก็คือญาติโยม สาธุชนทั้งหลายลูกๆหลานๆแขกผู้มีเกียรติมาร่วมวันนี้มาแสดงออกด้วยน้ำใจเป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจงดงามผู้ใดทราบข่าวแล้วไม่ได้มาก็ถือว่า ไม่มีโอกาสได้มาร่วมบำเพ็ญกุศล ถ้าจะบอกว่าแล้งน้ำใจก็คงจะไม่ใช่ บางคนก็อาจจะติดภารกิจอยู่ทางบ้านไม่สามารถที่จะมาร่วมการงานได้ก็ฝาก จตุปัจจัยมาร่วมเป็นบุญเป็นกุศลนี่ก็คือต้องอาศัยน้ำใจของผู้อยู่การที่เราจะแสดงน้ำใจนั้นก็คือแสดงในเวลา ในเวลาที่เราเข้าโรงพยาบาล ในเวลาเจ็บป่วยอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เวลาที่จะมา เผาหรือมาส่งสการเราก็มามาด้วยน้ำจิตน้ำใจอันนี้ก็คือประการหนึ่งต่อไปต้องอาศัยความกตัญญูของลูกๆหลานๆลูกๆหลานๆของคุณพ่อก็ล้วนแต่เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ดังที่นักปราชญ์ก็บอกว่าความกตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญูนี่ลูกๆนั้นหลานถ้ารู้จักคำว่ากตัญญูพ่อแม่บิดามารดาแล้ว แม้จะตกไปอยู่ที่ไหนก็ไม่อับไม่จน คนผู้ใดที่รู้จักคุณคุณคนรู้จักคุณคุณสถานที่รู้จักคุณคุณผู้ที่ให้โอกาสให้ความรู้นั่นถือว่าไม่ตกอับแน่นอนนี่คือคนกตัญญูรู้คุณ กตัญญูไม่พอแล้วก็ต้องกตเวทีด้วย รู้คุณแล้วต้องรู้จักคำว่าตอบแทน อย่างเช่นวันนี้ลูกๆหลานๆของคุณพ่อสุพจน์พืชสิงห์เนี่ย ก็มีโอกาสได้มาบำเพ็ญกุศลก็ลูกๆหลานๆนี่แหละเป็นผู้ทำให้ ตลอดทั้งญาติมิตรแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย มาบำเพ็ญกุศลเพื่อที่จะอุทิศส่งกุศลไปให้กับคุณพ่อผู้ที่วายชน แล้วสุดท้ายก็อาศัยความเสียสละของญาติมิตรวันนี้แม้หากว่าญาติญาติลูกๆหลานๆจะมีภารกิจการงานอยู่ทางบ้านก็คือเสียสละเวลา มาร่วมบำเพ็ญกุศล ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้บุญกุศลเราก็ได้แล้ว ได้ทั้งบุญก็คือได้ทำบุญตั้งแต่มาวันแรกแล้วก็ได้กุศลในการฟังการฟังก็คือได้กุศลได้ความฉลาดวันนี้ได้ครบแล้วบุญกุศลก็คือได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งกุศลวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบรรยากาศ รู้สึกว่าสดชื่นไม่ร้อนเหมือนกับทุกวัน ดูค่อนข้างจะอากาศร้อน แต่เมื่อถึงเข้าพิธีจริงๆแล้วก็ไม่ร้อนมีฝนตกปรอยๆเหมือนกับเทวดา มาอนุโมทนากับคุณพ่อด้วยเพราะฉะนั้นการประถมการแสดงพระธรรมเทศนาโดยย่นย่อเพื่อที่จะ มีเวลาประกอบอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นอาตมาภาพได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระครูสิริธรรมนิเทศให้เป็นองค์แสดงธรรมพอสังเกตก็เห็นจะสมควรแก่เวลา ท้ายที่สุดนี้ดังที่อาตมาภาพได้ยกพุทธสุภาษิตขึ้นไว้เบื้องต้นว่า ทหาราจะมหันตาจะเยภาราเยจะปันทิตาสเพมัจจุวสังยันติสเพมัจจุปรายนาซึ่งแปล เป็นภาษากวีให้เข้าใจง่ายๆว่า ทั้งคนหนุ่มหรือว่าคนแก่สุดท้ายแน่ๆต้องตายเป็นผี โง่หรือฉลาดปราดเมธียาจกเศรษฐีก็เข้าโลงผีทั้งนั้น ท้ายที่สุดนี้ก็ประมวลบุญกุศลที่คุณพ่อ ผู้ที่ล่วงลับไปคือคุณพ่อสุพจน์พืชสิงห์ ได้บำเพ็ญกุศลเอาไว้ครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดทั้งลูกๆหลานๆญาติมิตร ผู้มาร่วมบุญกุศลวันนี้ก็อุทิศไปให้กับคุณพ่อ แล้วก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่มาร่วมบำเพ็ญกุศลวันนี้ก็ขอให้เป็นผู้มีความสุข มีความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบอันประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกประการ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงได้ช่วย โชคอำนวยสนับสนุนบุญสนองคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงคุ้มครองไทยทั้งผองไม่กล้ามาราวีสัพพทุกข์สัพพโศกโรคและภัยจงกระจัดมารร้ายให้หน่ายหนีสุขเกษมเอมอิ่มเปรมฤดี ขอโชคดีทุกท่านทุกคนเทอญ นะ